พันเอกศักดิ์สิทธิ์นินจันทร์รองผอ.รมน.จังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมกำลังพลลงพื้นที่เยี่ยมเยือนราษฎรพร้อมมอบเก้าอี้รถเข็นวีลแชร์และถุงยังชีพพระราชทานให้แก่นายชั้นสังงิ้วอายุ 89 ปีผู้พิการทางการเคลื่อนไหวและนางประคองมณีสอนอายุ 84 ปีผู้พิการทางสายตาซึ่งทั้งสองเป็นสามีภรรยากันณ บ้านเลขที่ 69 หมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งย่าง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายเขมชาติมั่นเจ๊กนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งย่างพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ทีมผู้ช่วยฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งย่างและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหมู่ที่ 3 ร่วมให้การต้อนรับ การได้รับรถเข็นวีลแชร์และถุงยังชีพพระราชทานในครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่คู่สามีภรรยาผู้พิการเป็นอย่างมาก นาคาคารดำรายงาน